เมื่อนกอินทรี ทะเลเตนเรอสีขาวล่าเหยื่อจะบินวนรอบท้องฟ้า ใช้สายตาที่แหลมคมล่าเหยื่อ ตอนที่มันเห็นเหยื่อแล้ว จะใช้ความเร็ว 160 กิโลเมตรยิงลงจับเหยื่อ ตอนที่เหยื่อยังไม่รู้ตัวก็จะใช้กรงเล็บจับ เธออยู่นี่นี่เอง หลายวันมานี้ฉันตามเธออย่างยากลำบากเลย เฮ้ย 2-3 วันเนี้ยฉันก็หลบนายอย่างยากลำบากเช่นกัน <laughs> 2-3 วันเนี้ยฉันอยู่ที่โรงเรียนไม่ได้ไปไหนเลย อยู่ต่อหน้าฉันไม่ต้องทำตัวน่ารักน่าเอ็นดูหรอก อันเดียและคามินมองเห็นแค่ภายนอกของเธอ แต่ว่าฉันเนี่ยเข้าใจภายในของเธอนะ ฉันใช้เวลาในการต่อสู้ภายในของแก๊งหมีดำ เห็นว่าไม่มีใครเฝ้าดูก็เลยหนีออกมาพอดีใช่ไหม เอ๊ะ เพลง ไม่ต้องห่วง ฉันสามารถช่วยเธอได้ ขอเพียงแค่เธอพยักหน้า ฉันก็จะพาเธอหนีไป ไม่รู้ฐานะที่แท้จริงของตัวเอง ขอเพียงแค่สามารถหนีจากเงื้อมมือของแก๊งหมีดำ จะปฏิเสธข้อเสนอแนะนี้ได้ยังไง ก็ยังไม่รู้อีกเหรอว่าฉันรู้ฐานะที่แท้จริงของตัวเองแล้ว วางแผนเสนอข้อเสนอนี้เพื่อหลอกล่อฉัน จะไม่มีทางติดกับดักหรอก <laughs> ถ้าให้เขาพาฉันหนีไป มันก็เหมือนกับหนีเสือป่าจระเข้นะสิ นายคิดผิดแล้วล่ะ ฉันไม่ได้คิดอยากจะหนีออกจากโรงเรียนหรอก ก็แค่คามิวพาฉันไปเที่ยวสัก 2-3 วันเท่านั้นเอง วิธีนี้ได้ผลจริงๆ ที่ประโยชน์เงื่อนไขของพวกนายทั้งสองคน ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา ฉันก็โอกาสหนีออกไป <laughs> ฉันเข้าใจแล้ว มีว่าที่คู่มั่นอย่างอันเรีย แล้วก็ยังมีฉัน และคามินที่ออกใจเธอขนาดนี้ เธอมีฝีมือชำนาญ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก เลือกที่จะหนีใช่ไหม ผู้หญิงอย่างเธอไม่รู้จักพอใช่ไหม ที่จริงคิดอยากจะให้เขาเปลี่ยนความสนใจ ตอนนี้เหมือนจะเล่นเกินไปแล้ว ทำไมเขาโมโหขึ้นแล้วล่ะ นายทำอะไร ใช้ความรุนแรงเหรอ คามีเป็นสุภาพบุรุษกว่านายเยอะเลย ว้าย โอ๊ย นายจะทำอะไร นี่กำลังจะควักปืนออกมาเหรอ ไม่ถึงขนาดนั้นมั้ง ฝึบ เพราะว่าลียากำลังรอแอบถ่ายอยู่ด้านนอก ดังนั้นเธอต้องแสดงต่อไปจนกว่าเธอจะได้ในสิ่งที่เธอต้องการ เอ๊ะ ถ้าอันเดียได้ยินเสียงนี้ เธอคิดว่าเขาจะรู้สึกยังไง ถ้าฉันไม่ได้ไปกับนาย นายจะเอาคลิปเสียงนี้ส่งให้เขาเหรอ ส่งให้เขาน่ะเหรอ ไม่หรอก ฉันจะเปิดให้เขาฟังต่อหน้าเลย ทำแบบนั้นถึงจะสามารถชื่นชมสีหน้าที่ยอดเยี่ยมของเขาได้ยังไงล่ะ ว่าที่คู่หมั้นที่ perfect ของเขาเป็นผู้หญิงวางแผนเก่ง ตอนนี้เธอมีแค่สองทางเลือกแล้ว ไปกับฉันหรือว่าเบิกตา มองฉัน เอาคลิปเสียงส่งให้อันเดีย เธอจะเลือกอันไหนดีล่ะ แนวคลิปเสียงไปให้อันเดียเถอะ ฮะ ไม่สิ เธอฟังไม่ชัดหรือไง อันเดียได้ยินเสียงนี้ก็จะโมโห จากนั้นเธอก็จะ เฮ้ย ฉันเราคิดว่าคุณจะส่งมันให้อันเดียแบบนั้น ก็อาจจะกลับไปหาฉัน ในเมื่อนายจะไปหาเขา งั้นก็รีบใส่หัวไปซะ เรื่องพวกนายมาหาฉัน ฉันก็ไม่รู้ว่าจะหนีไปไหนแล้ว <laughs> เธอชอบไปอันเดียเอาใจเธอไม่ใช่เหรอ เธอดูถูกเหยียดหยามบุญคุณของฉันและคาบิล ทำไมเธอไม่กังวลใจเลยสักนิดเลย ดูท่าทางแบบนี้ก็ไม่เหมือนกับแกล้งทำ หรือว่าเธอจะมีแผนการอื่น หรือว่าฉันจะมองผิดไป เป็นไปไม่ได้ โอกาสมาถึงแล้ว <laughs> เธอไปไหนแล้ว เอ๊ะ น่าสนใจแล้วล่ะ ยังมีผู้หญิงที่ฉันมองไม่ออก นี่สิ ที่จะเป็นคุณค่าในการจับจุดอ่อน <laughs> ยังมีผู้หญิงที่ฉันมองไม่ออก ใครสนใจนายกันแล้ว ชื่อเอ๊ะ ยุ่งยากแล้ว ตาเพิ่งเจอเคล็ดเจ็บมากเลย ดูท่าทางวันนี้คงไม่มีทางออกไปเที่ยวได้แล้วสิ <laughs> กามิล มีคนคอยเป็นหูเป็นตา อลันบินได้ จะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าถึงจะโอเค <laughs> สาวๆบางคนไม่รู้จักขอโทษด้วยนะ จากนั้นจะเคลื่อนไหวอย่างลับๆอยู่ที่สนามหญ้าในที่สุดก็ได้มาเจอเธอ <laughs> เธอเนี่ยยากเหมือนกันนะ ได้โปรดให้ฉันไปหลบที่ห้องเธอได้ไหม เดี๋ยววันรุ่งขึ้นฉันก็เจอ ไม่มีปัญหา ไปทางนี้พวกเราระวังระวังหน่อยนะ ว้าย หลินเมี่ยว อลัน คามิล เอ๊ะ สวยแล้วแฟนคลับของพวกเขา หลินเมี่ยวเธอไปซะ ฉันจะกันเอาไว้ให้เอง เพลงเพลงตุ๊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 เบลล่า พวกเธอคิดทำอะไร <laughs> หลินเมี่ยวจงเจริญขอบใจเธอมาก ฮะ พวกเธออยากจะจับฉันไม่ใช่เหรอ ก็เพราะเธอนะสิ พวกเราถึงมีบรรยากาศกลุ่มแฟนคลับที่มีคุณธรรม ใช่ใช่เมื่อก่อนกลุ่มแฟนคลับทั้งกลุ่มมีแต่ลียาคนเดียวที่เป็นคนควบคุมตั้งกฎเยอะมาก นี่ไม่ได้นั่นไม่ได้แล้วยังไงล่ะ พวกเราบริจาคเงินจำนวนมากตั้งเวลาอีก พวกเราเกลียดเธอจะตายแล้ว แต่ว่าไม่กล้าทำผิดต่อเธอ ถ้าไม่ใช่เธอเป็นคนทำให้ลียาออกวันเวลาที่มืดมนพวกนั้นไม่รู้จะต้องเป็นจนถึงเมื่อไหร่ ดังนั้นพวกเราต้องขอบคุณเธอมากๆเลย เหรียญเมียจงเจริญ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลียาออกแล้วเหรอ เธอลาออกจริงๆเหรอ ใช่แล้ว ตอนที่อันเดียกลับไปแย่งอำนาจแก๊งหมีดำ ในที่สุดลียาก็รู้ว่าอันเดียใจแข็งจะหยุดการร่วมมือของแก๊งหมีดำและการท่าเรือดังนั้นเธอจึงเลยลาออกอย่างท้อแท้หมดกำลังใจ อ๋อ แบบนี้นี่เอง งั้นความสัมพันธ์ของฉันกับอันเดียทุกคนรู้ไหม แฟนคลับของอันเดียล่ะ พวกเขาเกลียดฉันมากเลยไม่ใช่เหรอ ไม่หรอก พวกเขาชินแล้ว เมื่อก่อนอันเดียแสดงตัวเป็นคุณนายแก๊งหมีดำในกลุ่มแฟนคลับ ตอนนี้แค่เปลี่ยนคนไม่ส่งผลกระทบต่อความรักที่พวกเขาให้กับอันเดียหรอก ดังนั้นตอนนี้โรงเรียนมีคนหลายคนที่ซาบซึ้งบุญคุณของเธอ เธอมีอะไรอยากให้ช่วยก็บอกได้เลยนะ เอ๊ะ ถ้าแบบนี้ ฉันมีแค่เรื่องนึงที่อยากให้พวกเธอช่วย ฉันอยากรู้แนวโน้มของคามิลและอาลัน ในเมื่อพวกเขาทั้งสองคนสามารถตามหาฉันได้ทุกเมื่อ งั้นฉันจะศึกษาร่องรอยของพวกเขา ผ่านคนที่เป็นหูเป็นตาให้ ไม่มีปัญหาข้อมูลในกลุ่มของพวกเรา ต่างก็เป็นการแบ่งปันแบบเรียลไทม์ คามิลเพิ่มกำลังในสายให้ตรวจโรงเรียนมากขึ้น ไม่รู้ว่ากำลังป้องกันใครเข้ามาในโรงเรียน เอ๊ะ หรือว่ามีนักโทษหลบหนีเข้ามาในโรงเรียน จะเป็นไปได้ยังไงสายตรวจของโรงเรียนเก่งมาก ยุงสักตัวก็เข้ามาไม่ได้ ในพื้นที่สวนสัตว์ก็มีสัตว์ป่าแต่ละชนิดเยอะมากเลย อาจจะเป็นเพราะในโรงเรียนมีสัตว์เข้ามาหรือเปล่าล่ะ ไม่นะ เมื่อกี้แต่ตรวจของแก๊งหมีดำ ตอนนี้คามินมาอีกแล้ว ไม่จบไม่สิ้นสักที งั้นพวกเธอรู้ไหมว่าตอนนี้อันเดียแย่งอำนาจเป็นยังไงบ้างแล้ว อันนี้ฉันรู้ ได้ยินพ่อบอกว่าไม่ถึง1อาทิตย์อันเดียวก็จะชนะสงครามครั้งนี้แล้ว ไม่ถึง1อาทิตย์เหรอ อันเดียจะมารับช่วงต่อแก๊งหมีดำ ก็จะมารับฉันกลับไปทันที ตอนนั้นก็หนีไปไม่ได้แล้วล่ะสิ ดังนั้นจะต้องยึดพื้นที่คามิลใน 2-3 วันนี้ <laughs> ชิง หนังสือวางแผนยึดพื้นที่คามิล จำกัดเวลา5 วัน นักวางแผนลินเมียว เป็นเพราะว่าใส่แบบนี้และแบบนั้น ดังนั้นจะต้องยึดพื้นที่คามิลที่นี่สัก 2-3 วัน ฮะ จะยึดพื้นที่คามิลเหรอ ไม่หรอก ไม่ถึงสำคัญนั้นหรอก ก็แค่ต้องการให้เขาวางใจฉัน คิดว่าฉันจะไม่หนี จากนั้นเอาการ์ดออกไป ฉันก็จะบรรลุเป้าหมายแล้ว อ๋อ เออ ต่อไปคุณน่ะอ่านแผนอย่างละเอียดของฉัน ฉันเป็นคามิลคนหล่อผู้ร่ำรวยทั้งสุภาพบุรุษ ฉันเป็นคน perfect ไม่ขาดตกบกพร่อง สิ่งที่ฉันชอบที่สุดก็คือเป็นฮีโร่ ช่วยคนสวยที่เวลาที่เหมาะสม ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย มีนินจาไล่ฆ่าฉัน ว่าไงนะ ทำไมถึงมีคนจะทำร้ายหญิงที่สง่างามขนาดนี้ได้ พฤติกรรมนี้มันไม่สง่างามเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะ ขอบคุณมากที่ช่วยฉันเอาไว้ มีเพียงมอบหัวใจให้ถึงจะสามารถตอบแทนบุญคุณนี้ได้ งั้นเธอก็เป็นภรรยาให้ฉันเถอะ เอาการ์ดต่อตัวไปซะ ฉันไม่ต้องการแล้ว เป็นยังไงบ้าง แผนการของฉันมัน perfect มากเลยใช่ไหม ถึงฉันจะต้องเสียสละหน่อย ที่จริงคามิไม่ใช่แบบนั้น ว่าไงนะ คามิก็เป็นสุภาพบุรุษมากไม่เหมือนกับบันเดียที่เย็นชาและเป็นคนแปลกๆ แล้วก็ไม่เหมือนกับอาลันที่ชอบจีบผู้หญิง ถึงประเทศเอจะสามารถมีภรรยาหลายคนได้ แต่ว่าเขาไม่ชอบแบบนั้น เขาแค่อยากจะตามหาคู่ชีวิต ตามหาผู้หญิงที่ทำให้เขาใจเต้น เดี๋ยวก่อน เธอพูดให้เขา perfect แต่ว่าเขาก็เชื่อฟังครอบครัวของเขาหลอกฉันไม่ใช่เหรอ มันแตกต่างอะไรเนี่ย มันแตกต่างอะไรกับอันเดียและอาลันล่ะ ไม่ใช่นะ เขาแค่อยากจะลองว่าจะตามหาคู่ชีวิตได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง อ๋อ จริงเหรอ ทำไมถึงเข้าใจเขาขนาดนี้เลยเหรอ แฟนคลับพวกนั้นยังไม่เข้าใจเขาเท่าเธอเลย นี่คือสมุดเล่มเล็กที่เธอเขียนข้อมูลของคามิลเต็มไปหมดเลยใช่ไหม <laughs> เอ้ยอย่าอ่านนะ เอาคืนมาให้ฉัน เบลล่า อย่าบอกนะว่าเธอคิดอยากจะให้คามิลชอบฉัน ฉันก็แค่อยากให้เขาหวาดระแวงฉันลดลงก็พอ แต่ว่าฉันรู้เรื่องเขาน้อยมาก ถ้าในสมุดบันทึกของเธอมีข้อมูลสามารถช่วยฉันได้ ให้ฉันยืมได้ไหม เฮ้ย เมื่อกี้ฉันก็แค่ตกใจกระทันหันไปหน่อย นี่เป็นข้อมูลที่ฉันได้มาจากกลุ่มแฟนคลับของคามิล รวมกับการสังเกตของฉันด้วย ขอแค่สามารถช่วยเธอได้ ก็รีบเอาไปใช้เถอะ ขอบคุณเธอมากเลยนะ คู่มือคามิล คู่มืออันศักดิ์สิทธิ์ ผู้เขียนเบลล่า ข้อมูลรูปร่างนิสัยข้อดีข้อเสียดับการศึกษาประสบการณ์ที่ผ่านมาของที่ชอบของที่ไม่ชอบทัศนคติ เยี่ยมเยี่ยมไปเลย ข้อดีคือรักษาความสะอาด ครอบครองไม่ชอบทะเลาะ ไม่ถูกพวกนี้เนี่ยนะเป็นข้อดีโถ่เอ้ย ฉันคิดว่าใช่นะ คามิลเป็นคุณผู้ชายธุรกิจน้ำมันดิบ ถึงจะมีพี่น้องหลายคน แต่พ่อแม่รักเขามากที่สุด แล้วก็มีความสามารถมากที่สุด ที่จะสืบทอดกิจการของครอบครัว ตอนนี้หลายๆโปรเจกต์กิจการครอบครัวและทิศทางการพัฒนาเขาก็เป็นคนกำหนด ถ้าจะพูดแบบนั้นเขาไม่เหมือนอันเดียเลยจริงๆ อันเดียโดนวลาดิเมียร์ครอบคลุมเอาไว้ แต่ว่าคามิลมีอำนาจในการตัดสินใจมากกว่า เขาก็แย่งชิงตำแหน่งลูกเขยเจี้ยนมิ่งอุยกับทุกคนยิ่งเป็นคนตั้งใจของเขา ถ้าแบบนี้ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง เอ๊ะเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ แผนโจมตีคามิลแก้เป็นแผนย้อนกลับ จะทำให้เขาเอือมระอากับฉันเพื่อบรรลุเป้าหมาย แผนทำให้คามิลไม่ชอบฉัน เริ่มได้